Snap the Cast พบกับสาวไซเบอร์สุดเท่อย่าง Silent of the Face และมาพร้อมกับปืนระดับ Legendary อย่างปืน ICR1 Innovator มาในรูปแบบของกล้องล้อมรณะอีกแล้วนะครับ ผมก็ได้มีตู้ ICR1 กลับมาขายเหมือนเดิมนะครับผมเป็นตู้ที่มาทั้งตู้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็ของในตู้เนี่ยจะมีตัวของปืน skin ICR1 ที่บอกเลยว่าโคตรเท่นะคนนี่สามารถเวลาเราสังหารไปเรื่อยๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนลายปืนได้ด้วยนะผมนี่ดูนะเห็นไหมทุกคนดูดิคือเปลี่ยนให้เท่ขึ้นเรื่อยๆนี่ดูเท่เกินไปไหมโอ้โหคือแบบโคตรเท่นะทุกคนแล้วจะมีนี่นะผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวละครที่โคตรเฟี้ยวโคตรเอาอะทุกคน แล้วจะมีนี่นะผมเป็นตัวของ skin ไทย 25 A นะผมนี่เลยแล้วก็จะเป็นตัวของ skin เคียร์เอ็มที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะผมสำหรับ skin นี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผม แล้วจะมีตัวของระเบิด smoke นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหแล้วก็จะมีนี่นะผมโคตรเท่อันนี้โคตรชอบเลยทำไมมันซูมไม่ได้อะมันเป็นตัวของสเปรย์ไอตัวสติกเกอร์ติดปืนนะครับผมนะตัวนี้นะ แล้วจะมีนี่นะครับผมเป็นตัวของ calling card เอนะครับผม แล้วจะมีตัวของปืน J358 เอผมลายค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนดูดิโหลายเท่เกิน แล้วจะเป็นตัวของ wingsuit นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ล่มนะครับลายเดียวกันเลยนะผมสำหรับล่มกับ wingsuit ใส่คู่กันโคตรหล่อเท่นะทุกคน ก็ผมได้สุ่มไปแล้วนะครับผม2ครั้งนะก็ได้ท้ายกับปืน J358 มานะผมใครอยากจัดมาจัดกันได้นะผมบอกเลยตัวละครได้แค่ได้ตัวละครก็คุ้มแล้วนะทุกคนแล้วปืนคือแบบโคตรสวยอะทุกคนคือแบบสวยจัดอะปืนลูกซองอย่างเงี้ยโคตรเท่นะผมใครอยากจัดมาจัดกันได้นะครับผมก็วันนี้นะครับผมทุกคนเห็นปืนในมือผมหรือเปล่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Holger 26นั่นเองนะผมปืนสาย LMG ที่แรงเป็นปืนสาย LMG ที่ดีตลอดกาลนะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับใครอยากเติมเกมคุ้มๆนะครับผมโบนัสเยอะๆนะฮะและปลอดภัย 100% เนี่ยไปเติมมาได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองนะครับผมบอกเลยปลอดภัย 100% นะผมคุ้มแน่นอนนะครับใครอยากเติมมาเติมมาได้นะผมที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองนะครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์ก่อนครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลยดูทุกคนดูชุดเซ็ตผมดิโอ้โหชมพูมุ้งมิ้งจัดเลยทุกคนคือดักมันต้องเข้าไปในทีมเดียวกันใช่ไหมล่ะก็นี่เลยนะผมสำหรับตัว skin ปืน Holger นะทุกคนบอกเลยว่าโคตรสวยแล้วผมได้มาจากไหนได้มาจากตู้ของปืน AK47 นะผมใครอยากได้ไปสุ่มกันได้นะครับผมบอกเลยของในตู้เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนคือแบบดูดิเท่เกินปุยมุ้ยโห ก็ของแต่งปืนนะครับผมอันแรกนะครับใช้เป็นตัว Tactical Suppressor นะเองนะครับผมเพื่อเก็บเสียงนะครับอย่างต่อไปเนี่ยคือตัว Red Dot Sight นะครับผมใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ใครไม่ใส่ให้ถอด Red Dot นะครับผมไปใส่ลำกล้องปืนเป็นตัว MIP Light ตัวนี้แทนนะครับผมตัวนี้เลยนะครับต่อไปนะผมคือตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวไม่ติดผ่านฐานเองนะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัว Perk December เองนะครับผมตัวนี้จะทำให้เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยศัตรูจะ slow นะครับผมนะและอย่างสุดท้ายนะผมคือตัว OWC Laser Tactical เองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน Holger 26นะทุกคนดูดิ skin ปืนมาโคตรสวยเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะผมว่าปืนจะสวยหรือเปล่านะในเกมแล้วก็ปืนจะโหดขนาดไหนนะผมก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าในเกมมันแล้วนะครับผมได้เป็นด่านตัว Terminal เองนะครับผมมาตักตรงนี้ก่อนเลยทุกคนมาทางนี้มาแน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอ Holger ไปไหมดิอยู่ไหนโอ้โหมาดิโผล่มาไม่โผล่นะบอกเลยว่า Holger นะทุกคนเป็นปืนที่โคตรแรงอยู่ไหน ตายไปแล้ว มาดิอยู่ไหนวะสงสัยในจุดน่าจะเยอะนะเอ้ยตัวหนึ่งตายหนึ่งไปคือมันเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงเลยนะผมเข้าขั้นแบบแรงมากๆเลยนะผมดูดิทุกคนโอ้โหตายเลยว่าคือเมื่อกี้เจ็บทุกตัวแต่ไม่ตายเลยเขาแบ่ง damage กันนะโอ้โหเหลือเชื่อมาเด้ผมมาเด้อยู่ไหนไม่มีคนเลยหลังโอ้โห sniper มาหลังเฉยเลยว่าทุกคนโอ้โหแล้วผมก็มาเกิดล่างเนี่ยไปเดี๋ยววันนึงนะเอา Thermite ดักไปตรงนี้ก่อนน่าจะมีคนวิ่งมาอยู่แหละไหนเอ้ยข้างบนมาบอกเลยถ้าปืนนี้ได้ดักนะทุกคนเป็นปืนที่โกงมากนี่ไงตายหนึ่งไปไม่ทันหมดทุกคนคือแบบปืนมันสวยมากๆเลยทั้งผมแล้ว Holger เนี่ยมันเป็นปืนที่แรงอยู่แล้วโหดอยู่แล้วนะทุกคนแล้วมี skin สวยๆมาอีกโคตรหล่อเท่ทุกคน มาอยู่ไหนทางนี้มีตัวดักไหมเอ้ยตัวหนึ่งแวบๆไปไหนแล้วตายไปเห็นไหมทุกคนคือมันแรงมากๆเลยนะผมมาดิมาอีกเปล่าไหนวะเอ้ยข้างหลังข้างหลังเอาดิเอาดิเอาดินี่วัดกันไปเลยโอ้โหวัดกันไปเลยแค่นั้นแหละทุกคนโคตรเอาแล้วกระสุนเรามีเยอะมากๆเลยนะผม100 นัดนะทุกคน นี่เอาดิตัวหนึ่งในจุดตายไปนี่ reload เห็นไหมทุกคนคือ skin สวยมากเลยนะผม reload ทีนี่คือเห็นทั้งปืนเลยนะทุกคนคือมันเป็น skin ที่น่าเก็บมากเลยนะครับผมสำหรับ skin Holger ก็บอกนี้นะทุกคนนี่ดูอยู่หลังโล่เอา Thermite ยัดไปโอ้ติด trophy ว่ะทุกคนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ตายผมโดนหลังเข้าผมโดน MAC-10 เข้าทุกคน โอ้โหเกินปุยมุ้ยไปทุกคนเราไปจุดใหม่กันดีกว่าเฮ้ยกอบเพชรตัวนึงเอาดิตายหนึ่งไปโอ้โหกอบเพชรตายไวมากทุกคนคือแบบตายโคตรไวเหมือนหลังจะมีนะไม่โผล่อะเดี๋ยววิ่งช้าเลยเอ้ยทางนี้ทางนี้เอาดิตายไปดูทุกคนเอ้ยอีกตัวเกือบไปเกือบตายผมมันเกือบตายนี่เห็นไหมทุกคนระยะไกลก็ดีคือแบบปืนมันสวยนะครับผมแล้วก็ปืนมันเนี่ยค่อนข้างแบบดีเลยนะผมในระยะกลางไกลแล้วทุกคนนี่ระยะใกล้ก็ไม่หวั่นนะบอกเลยปืนต้นซ่าโคตรแรงอ่ะแล้วคือมันลั่นไวด้วยนะทุกคนประเด็นอ่ะผมไม่ได้ยิงกดไปเลยกระสุนเราเยอะตายเลยว่ะเขายิงมาจากไหนวะโอ้โหเกินไปเลยเปล่าไปเดี๋ยวผมไปหลังดีกว่าเอาดิเอาดิตายไปเมื่อกี้เขายิงผมมันจากทางมุมนั้นอ่ะเขาต้องมีตัวอยู่แหละหรือว่าเขาเข้าไปจุดแล้ววะโอ้โห3ตัวโอ้โหเก็บได้ตัวเดียวผมดูหลังเข้าทุกคนโอ้โห หน้า3ตัวหลังอีก2ตัวครบเลย5ตัวลุมผมเหลือเชื่อเกินไปไหมตัวซาวิ่งมาแล้วเข้าจุดมาแล้วโอ้ระเบิดเกือบไปมาดิอยู่ไหนโผล่มาดิวัยรุ่นไม่โผล่เดี๋ยวผมต้องแอบมุมนี้มาบอกเลยว่าปืนนี้อย่าให้ได้ตั้งรับนะทุกคนโคตรเกรียนนะครับผมมันเป็นปืนที่แรงอยู่แล้วนะผมไม่ได้ผมสงสัยว่าเขาจะไปจุดใหม่แล้วนะทุกคนไปเราวิ่งตามไปเลยจังหวะนี้นะครับผม มันจะมีตัวยิงอยู่หัวไหมวะมีไหมมีไหมไม่มีนี่หว่าเอ้าแล้วเพื่อนโดนยิงจากไหนวะนี่ไงมีเอาดิเอาดิเอาดิไม่ทัน เขามี Death Machine แต่ทุกคนเอาอะไรไปวัดครับเนี่ยโอ้โห Death Machine เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ วิ่งเข้าหลังเลยวิ่งเข้าหลังเลยจังหวะนี้ต้นซ่าวิ่งเข้าหลังมาดิมาดิ แป๊บหนึ่งมีตัวมาเปล่าเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ทันว่ะทุกคนโดนแม็กเทนลูดระยะใกล้ขนาดนั้นปืนผมแรงแค่ไหนนะก็น่าจะสู้แม็กเทนไม่ได้นะทุกคนมันลูดไวเกินมาทางหน้ามาไหมหน้าไม่โผล่เฮ้ยกระสุนเฉียวอยู่ไหนวะกระสุนผ่านหน้าไปเฉยเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเขาเกิดหลังไหมเนี่ยไม่มีโอเคน่าจะเกิดหน้าแต่ทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิ่งวนในจุดนี่แหละทุกคนไหนโผล่ทางไหนไม่โผล่ทางนี้โผล่ไหมทางนี้โผล่ไหมผมแอบมุมเลยเขาปล่อยไอตัวของ cluster strike ก่อนก็แล้วกันนี่หน้าหลังไม่ต้องเข้าเลยเอาดิตายไปหมายเปล่าโอ้ช็อกอาซีมันปล่อยช็อกอาซีมาโอเคยังรอดอยู่ตายไปอีกไปไม่ดิ reload โอ้โห reload ทีคือแบบปืนโคตรสวยทุกคน คือแบบปืนสวยจัดไม่ดิหลังเข้าหลังเข้าตายไปโอ้โหบอกเลยว่า เก็บไป4แล้วเก็บไป4เก็บ5ได้ไหมโอ้โหเกือบได้เก็บ5ทุกคน reload โชว์ไปถึงทีโอ้โห skin อย่างสวยทุกคนไหนไม่เด้อยู่ไหนวะ ผ่าน smoke มาผ่านมาตายนะบอกเลยอ่ะเอ้ยนี่ไม่ทันเพื่อนเก็บไปก่อนบอกเลยผ่าน smoke มาก็ตายหลังไม่มานะหลังไม่หลุดโอเคหน้านี่ตัวตายยิงกดผมมาดิเอาเธอไม้อัดหน้าไปเฮ้ยโดนตายไปดิโห ผมไม่เปล่าผมมาอีดิไม่โผล่ไม่โผล่อยู่ไหนวะก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-126นะทุกคนคือแบบ เอาเรื่องจัดนี่เป็นไงล่ะเขาเรียกว่ามาแบบแนวทีมสีชมพูโคตรสวยทุกคนนี่ไงเธอไม้เต็มหน้าไปดิเรียบร้อย นี่อีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งยิงโคตรไกลบอกเลยปืนกระบอกนี้ ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ ปืนนี้ได้หมดนะครับผม ก็ไปเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้แต้มทั้งหมด 3,819นั่นเองนะครับผมโคตรเวอร์โคตรเอาทุกคนดู คือแบบเกินไปหรือเปล่านี่ดูท่าด้วย โอ้โหโคตรสุดเอาเรื่อง ผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่บวกทั้งหมด 56 นะทุกคน ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด 24 kill นะครับผม โอ้โห ตึงเกิน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมถามว่าโฮเกอร์เล่นได้ไหมก็ได้นะทุกคนเป็นปืนตั้งรับที่ทุกคนก็ดูไปในคลิปแล้วนะว่ามันตั้งรับโคตรโหดเลยนะทุกคนมันคือโคตรโกงอ่ะทุกคนคือแป๊บๆหายได้เลยนะครับผมนะแล้วปืนมันค่อนข้างจะเคลื่อนที่ไวในสายของ LMG ด้วยนะครับคือปืนมันค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมนะแล้วก็ skin สวยๆอย่างเงี้ยทุกคนน่าจัดมากเลยนะผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับใครอยากได้อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมอยู่ในตู้ AK47 Mythic นั่นเองนะครับผมนี่ในนี้เลยนะครับใครอยากสุ่มมาสุ่มกันได้นะครับผมนี่เลย AK Mythic ก็สวยแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล